นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภ
ครับตอนนี้อยู่ที่
วันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคน
พิพิธภัณฑ์ อนุสาวรีย์หลวงปู่บุญเติมนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ที่มีอายุที่สุด อยู่ในสมัยนี้นะครับ
ละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภี
ท่านเมตตา อธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุมงคล
ระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตจิตตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาปวัคเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอา
คุณแม่บุญเรือนปู่บุญเติมนะครับที่ พิพิธภัณฑ์ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ครับตอนนี้มาที่พิพิธภัณฑ์ และคุณแม่บุญเรือนปู่บุญเติมนะครับวัดสัมพันธวงศ์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่บุญเติม
ทโยอิสิโนสาวกาสัพพชัยยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน
ท่านผู้ใจพรมพื้นใหญ่นะครับ นะนิมนต์นะ นะรูป นะคุณแม่บุญเรือน ครับ ให้หลวงปู่ให้พร แฟนรายการ หล วงปู่ครับขอพรแฟนรายการนิดนึง
ชโย
พรพรแฟนรายการนิดนึงฮะ
ปิ พุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโย
ครับปรารถนาอะไรได้อย่างนั้นนะหลวงปู่ให้พรสั้นๆนะครับ
อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒ
ครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเมื่อกี้ผม
โน เอวังตวัง วิชโย
นะก็
โหหิช
ขอพรให้แล้วนะให้แฟนรายการนะครับท่านให้พรนะครับ
ยาสุชยมังคะเลอปราจิตบัลลังเกสีสีปัทวิปุกเรอภิเสกีสาปพุทธานังอาคาปโตปโม ทติสุนัข
ครับก็เป็นครั้ง
ตัง
นะไม่บ่อยนะฮะที่หลวงปู่มาที่กรุงเทพมหานครนะฮะวันนี้มาที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ
สุมังคลังสุปาภาตังสุโห ติตังสุขโน
นะท่านมานะท่านอารมณ์ดีนะครับวันนี้
สุโมโหโตจะสุยิ
ก็มาเสกวัตถุมงคล
ทังพระมจาริสุปทาขินังกาย
นะ คุณแม่บุญเดือนด้วยนะท่านนะท่านอารมณ์ดีนะครับ
กัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
นะหัวเราะตลอดนะครับ วันนี้ท่านพูดถึงเลขสามศูนย์ด้วยนะ นะสามศูนย์ว่าสามสิบนี้
ขินา ป ทาขินานิกัตตวานรพันต
นะ เดี๋ยวสามสิบนี้เราจะไปที่วัดนะครับนะ
เท ป ทา ขิเนเต
จะถ่ายทอดสดอีกครั้งนะ
อัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิติสุขังอรหันตุยะธาระหัง
ก็ติดตามกันได้นะครับ โอ้โหสาธุครับหลวงปู่ <laughs>
โอ้ อันนั้นอยู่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 เล่าเยาวเลศ เออ
มาเบลมาเหรอ
นะ